ปลูกผักกาดปลูกผักกาดจ้า กับ กวางตุ้งดอก ฮ่องกง อร่อย ตัดใหม่ๆสดๆกรอบหวาน ไม่มี มีเท่าไรขายหมดไม่มีข้ามคืน ของอร่อย คนเคยกิน จำได้เห็นไปนี่ ซื้อกันคนละกำต้องกำ <laughs> แต่ว่ากวางตุ้งอีกพันหนึ่ง พันก้านยาวๆเคยทำแล้วขายไม่ดี ก็มีคนซื้อ ไม่อร่อย แข็งด้วย ไม่กรอบหวานเหมือนอย่างพันนี้ พันเนี้ยกรอบหวานอร่อย หน้าหนาว ผัก ถ้าถูกน้ำค้างแดงๆยิ่งงาม งามไว้ด้วย นี่ไม่ค่อยเน้นแถวหรอก เน้นระยะหลุม <laughs> ที่ว่าเนี่ยสายตาเน้นแถวไม่ได้ <laughs> สายตาไม่ค่อยพาไป เป็นแถว เน้นระยะหลุมห่าง สายตาพาไปเนาะ เอาพอดีพอดีเอาหลุมพอดี หลุมห่างมากกับเปลืองเนื้อที่ ผักกาดพันเนี้ยต้นจะไม่ ไม่สูงแต่จะไม่ใหญ่มากมายจะไม่โตมากมายหรอก เนี่ยเท่าที่เคยปลูกขนาดนี้แหละ พอโตมาก็ คุมดินพอดี ปลูกแล้วก็ไม่เลี้ยวนะ พอโตนิดหน่อยก็มาพรวนดินให้อีก ต้องมัน ถ้าเราปลูกทิ้งๆกว้างๆไม่ได้กินหรอก มันพรวนดินถอนหญ้า ดินจะไม่ให้แน่นไงแน่นไม่ได้ผักจะไม่งามเนี่ย ใส่ปุ๋ย เท่านั้นแหละ ยังไงก็ได้กิน ตอนนี้ไม่หวั่นแล้ว ไม่ได้ทีบขายแล้ว <laughs> เมื่อวานไป เอาป๊อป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 มาแล้ว <laughs> เมื่อเช้าเมื่อเช้าฝึกหัดขับอยู่ ไม่รู้เขาเรียกอะไร จิตภาเรียก รถป๊อป <laughs> รถเก๋งคู่ใจของจิตภาแล้ว เดี๋ยวจะฝึกซ้อมให้เก่งกัน จะได้ขับไปขายผัก จะไม่ได้ถีบจักรยานให้เหนื่อย โอ้ถีบจักรยานขึ้นเดินนี่หอบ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 อยู่ไม่ไหว เหนื่อยจริงๆอ่ะ เปลืองเงินหน่อยก็ไม่เป็นไรว่าแต่เราไม่ค่อยเหนื่อยเนาะ อายุมากเร็ว จะต้อง ขับตรงนะพอขับได้แล้วเมื่อเช้าก็เอาออกอยู่ แต่ตอนเอ่อเลี้ยวนี่แหละ ตอนโค้งตอนเลี้ยวเนี่ยต้องให้คล่องตัวกว่านี้สักหน่อยกัน เพื่อความปลอดภัย ซื้อมา ไว้ขายผักโดยเฉพาะ <laughs> ไม่ได้ซื้อมาวิ่งไปไหนหรอก เหนื่อยเลยไหมขี่จักรยานพ่วงนะ มาปีนี้รู้สึกว่าเหนื่อยมากเลย เนินนิดเดียวก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ ต้องได้จูงขึ้นเลยจักรยานพ่วง เลยแบบนี้แหละ หาเชือกร้อยมัดเป็นพ่วงไปข้างหลัง <laughs> เป็นรถพุ่มพวง ขายพริกผักมะเขือแล้วแต่จะมีอะไรไปขายเนาะ ร้อยไปตรงนั้นเนี่ยด้านหลังเนี่ยเด็กสองอันเนี่ย เราก็ไม่ได้ว่าเออมีผักมากมาย